Student f um โร m เร o ยนม,มรุขขานาคอนส์คูลยินดีต้ t นรับสู่เทศกพนม district cultural street event โรงเรียนมรุขขานครซึ่งเป็นโรงเรียนในเครือข่ายประท่าพ,พนมที่มีนักเรียนทั้งหมด110คนและครู9คนโดยมีท่านผู้อำนวยการนาพนิดแก้วมณีชัยเป็นผู้บริหารโรงเรียนของพวกเราพวกเรามีความภูมิใจนำเสนอการแสดงชุดลำหางนกยูง แสดงโดยนักเรียนชั้นมัธถมศึกษาปีที่4ถึง6ครับมารุขันนครสครูวิ h อีทพ part of the p a พัฒนพนมเนต e เวิร์ with 110 students and 9 teachers led by our director Mr. p านิ k a ้ a m a n i c h a i are proud to present the p a cocktail dance perform on Perform by our g u a s s f o r to six students ฟ้อนหางนกดูงการแสดงพื้นบ้านของชาวจังหวัดนครพนมครับเริ่มต้นเมื่อร้อยกว่าปีก่อนโดยในพันเหมหงท่านเก็บหางนกยูงมาประดิษฐ์ท่าลำที่ได้แรงบันดาลใจจากการฟันดาบแต่เดิมจะลำบนหัวเรือแข่งในงานออกพรรษาเพื่อขอพรจากเจ้าพ่อหลักเมืองต่อมา ครูเกษมสุขสุวรรณธรรมาได้นำมาสอนนักเรียนและเพิ่มท่ารำให้สวยงามขึ้นโดยได้แรงบันดาลใจจากธรรมชาติและชีวิตประจำวันจนได้การแสดงที่สวยงามจนถึงทุกวันนี้ครับ The Peacock Tail Dance a beautiful traditional dance from n a e h a n p h n o m Province it began over a hundred years ago when mr pan him Hong create dance mode inspired by sword fighting using peacock tails originally performed on racing boats during the end of buddhist land festival to see blessing from the city pure shine later teacher krasensuk taught it to students and added market for moves inspired by natural and daily life Making is the beautiful Performing art we see today การแสดงนี้ได้รับการฝึกซ้อมจากนายกรณัสสามนิตกุลธรและคณะครูของโรงเรียนเพื่อให้ทุกท่านได้ชมการแสดงที่สวยงามและช่วยรักษาศิลปะการแสดงของชาวจังหวัดนครพนมให้อยู่คู่กับเราตลอดไป This performance has been trained by Mr. a r a จ a ส a n พั n ธ u r a t h o n and our school teachers. We hope to present you with a beautiful show and help preserve this Nakan n p a n o m performing art for future generations. ขอเชิญทุกท่านชมการแสดงชุดรามหางนกยูงได้แล้วค่ะ Please enjoy our the peacock tail dance performance. ขอบคุณค่ะ Thank you very much.